Open Floor by CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Open Floor from CBRE อีกครั้งนะคะ วันนี้พอดแคสต์อสังหาฟังสบายๆจาก CBRE อยู่กับดิฉันลอล่าลัสรินอัครอรุณสิทธิ์ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน อี พี นี้ค่ะ ส่วนผู้บริหารที่ลอล่าได้เชิญมาพูดคุยกับเราคือ คุณวิรุณโสอิน หัวหน้าแผนกบริหารอาคารหรือ Head of Bangkok Property Management ของ CBRE ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่วิรุณ
สวัสดีครับน้องลอล่าครับ
ค่ะพี่วิรุณ อี พี นี้ลอล่าจะชวนพี่วิรุณมาอธิบายเรื่องการบริหารอาคารหรือ Property Management เราจะมาตอบคำถามที่ถูกถามกันบ่อยๆ รวมถึงเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นโรคระบาด การบริหารอาคารจะมีบทบาทยังไงบ้าง เราจะได้รู้กันทั้งหมดนี้ใน อี พี นี้ค่ะ มากันที่คำถามแรกเลยนะคะพี่วิรุณ ในฐานะที่อยู่วงการ Property Management มานานช่วยอธิบายเรื่อง Property Management หรือการบริหารอาคารกับเราก่อนได้ไหมคะว่าคืออะไร
Property Management เนี่ยมีความหมายที่ค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ ถ้าจะให้พี่อธิบายให้ชัดเจนวันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ศัพท์เทคนิคหรือศัพท์เฉพาะทางที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ฟังยากสำหรับผู้ฟังบางท่านนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาวงการนี้นะฮะ แล้วประกอบกับวันนี้เราอยากจะทำให้มันเป็น อี พี ที่ฟังง่ายๆสบายๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพี่จะขออนุญาตเปรียบเทียบชีวิตประจำวันของเราแทนที่การใช้ศัพท์เทคนิคที่ฟังยากๆแทนนะครับ จริงๆ Property Management เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่ที่บ้านจนถึงที่ทำงาน จนบางครั้งเนี่ยเราแยกไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าอะไรมันคือ Property Management นะฮะ ลองยกตัวอย่างว่าเราขับรถจากบ้านนะครับมาที่อาคารสำนักงานของเรานะครับ ทันทีที่เราจะเลี้ยวเข้าอาคารเราเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นรปภ.คอยอำนวยความสะดวกจราจรอยู่ด้านหน้าโครงการ ให้เราเนี่ยสามารถเลี้ยวรถขึ้นไปในโครงการหรือบนตึกของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยเราก็ยังเจอรปภ.อยู่นะครับ ที่จะคอยอำนวยความสะดวกชี้ทางเราให้เราไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะฮะ จนกระทั่งเราจอดรถอย่างปลอดภัยนะครับแล้วหลายครั้งเราก็จะเจอว่ามีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยขับลิฟต์ให้เราด้วยนำเราจากจุดที่เราจากลานจอดนะครับไปสู่ล็อบบี้หรือไปสู่ชั้นอื่นๆที่เราอยากจะไป ประกอบกับหรืออาจจะเจอเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเราหรือรปภ.เราเนี่ยเปิดประตูต้อนรับเราให้เราเข้าสู่อาคารของเรานะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือตัวแทนที่หนึ่งของงาน Property Management หรืองานบริหารอาคารนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ เราจะเห็นคนสวนของเราเนี่ย ตัดแต่งพุ่มไม้ รดน้ำ พรวนดินนะครับ ทำให้ต้นไม้อยู่ในสภาพที่ดูดีได้ตลอดเวลานะครับ คนสวนก็คือตัวแทนที่สองของ Property Management นะครับ เราเข้าไปสู่ตัวอาคารแล้ว เห็นความสะอาดของอาคารนะครับ หลายครั้งเราจะเห็นว่ามีแม่บ้านพ่อบ้านทำความสะอาดนะครับในบริเวณต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดค่อนข้างเยอะเนี่ยเราจะเห็นเขาถี่มากขึ้นแทบจะเดินสวนกับเราในล็อบบี้ด้วยซ้ำไป เป็นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำความสะอาดที่เข้มข้นมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราทำความสะอาดจุดที่เป็นจุดสัมผัส เช่น มือจับประตู ปุ่มกดลิฟต์หรือราวกันตกเนี่ยวันหนึ่งเราทำแค่สองครั้งเองนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไปทำทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสถานที่ของเราเนี่ยนอกจากสะอาดแล้วยังปลอดภัยด้วย นี่แหละคือตัวแทนที่สามของ Property Management นะครับ ยังไม่จบนะครับเรายังไม่ได้ขึ้นไปถึงห้องของเราหรือยังไม่ได้ขึ้นไปถึงออฟฟิศของเราเลยนะครับสังเกตดูให้ดีก่อนเราจะผ่าน turnstile ไปเราจะเจอโต๊ะ reception วางอยู่ข้างๆนะครับมีเจ้าหน้าที่ reception คอยอำนวยความสะดวกให้เราคอยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาติดต่อรวมถึงการแลกบัตรคัดกรองคนที่จะเข้าไปในอาคารเรานะครับ เจ้าหน้าที่ reception ก็เป็นตัวแทนที่สี่ของ property management นะฮะ ทั้งหมดสี่ตัวแทนเนี่ยคือสิ่งที่เราจะเห็นได้ในชีวิตประจำวันในฐานะที่เรามาใช้อาคารนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเปรียบเทียบกับภูเขาน้ำแข็งเนาะมันคือสี่ตัวแทนเนี่ยมันเสมือนกับภูเขาน้ำแข็งส่วนที่อยู่เหนือน้ำขึ้นมานะครับจริงๆแล้วการจะบริหารอาคารให้ประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะอาคารขนาดใหญ่เนี่ยยังต้องอาศัยบุคลากรอีกจำนวนมากนะครับแล้วก็หลากหลายวิชาชีพซึ่งก็คือก้อนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำนั่นเองนะครับพี่จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าเชื่อไหมครับว่าอาคารขนาดใหญ่หนึ่งอาคารเนี่ยมีบุคลากรที่บริหารอาคารเนี่ยมากกว่าร้อยคนนะครับรวมแม่บ้านรวมรปภรวมคนสวนรวมช่างรวมฝ่ายบริหารอาคารอาคารขนาดใหญ่เนี่ยสามารถมีได้ถึงสี่ร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับทีมวิศวกรรมที่จะต้องคอยดูแลงานระบบวิศวกรรมของอาคารอาคารยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ตามยิ่งมีความซับซ้อนของระบบวิศวกรรมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ช่างเราจะต้องอยู่ประจำอาคารเนี่ยตลอดเจ็ดวันต่อสัปดาห์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อให้มั่นใจว่าตึกของเราระบบวิศวกรรมของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ยังไม่จบนะเรายังมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องสุขอนามัยของอาคารของเรานะครับเรายังมีเจ้าหน้าที่ด้านบัญชีการเงินจัดซื้อจัดจ้างนะครับเพราะว่าอาคารก็เหมือนกับก็เป็นธุรหนึ่งในธุรกิจที่มีรายรับและมีรายจ่ายเข้ามาตลอดเวลาฉะนั้นเจ้าหน้าที่บัญชีการเงินจัดซื้อจัดจ้างจึงมีส่วนสำคัญซึ่งหลายคนอาจจะนึกไม่ออกนึกไม่ถึงด้วยซ้ำไปว่านี่ก็คือหนึ่งในทีมของบริหารอาคารนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปว่าเป็นอาคารสำนักงานนะฮะ มัน หมายถึงคอนโดมิเนียมหมู่บ้านจัดสรร โรงแรมโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าล้วนแล้วแต่มี property management ไปเข้าไปเกี่ยวข้องเสมอนะครับ
แสดงว่า property management เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นกันในทุกๆวันนี้นะคะ น่าจะคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนไปได้บ้าง แล้วมีคำถามใกล้ๆตัวค่ะที่เราพบบ่อยๆเลยอย่างเช่น เราไล่อยู่คอนโดนะคะ เจ้าหน้าที่คอนโดเนี่ยก็จะคอยมาย้ำเตือนหรือว่าเตือนเราอยู่เสมอให้เราเข้าร่วมซ้อมหนีไฟประจำปีอะค่ะ อันเนี้ยค่ะเรื่องการซ้อมหนีไฟเนี่ย แล้วก็มีลูกบ้านหลายๆคนนะคะที่เขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมีความสำคัญ แล้วก็ถ้าไม่เข้าซ้อมเนี่ยได้หรือไม่ หรือว่านานๆซ้อมทีได้หรือเปล่าคะ อันนี้พี่วิรุณคิดว่ามีความสำคัญยังไงคะ
จริงๆพี่ต้องถามกลับไปว่านานๆซ้อมทีนี้นานๆแค่ไหนครับน้องลาล่า ปกติเราซ้อมปีละหนึ่งครั้งพี่ว่ามันก็นานนานนานมากแล้วนะฮะเราลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคนปริมาณเยอะขนาดนั้นที่อยู่ในอาคารเนี่ย ไม่รู้จักสัญญาณเตือนภัย ไม่รู้จักเส้นทางหนีไฟและทุกคนน่ะเสียสติหมดตื่นตระหนกตกใจในกรณีที่เกิดไฟไหม้เนี่ย เราลองจินตนาการถึงความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นดูว่ามันจะใหญ่หลวงขนาดไหนนะครับ คราวนี้กลับมาว่าแล้วทำไมต้องซ้อมหนีไฟนะครับจริงๆการซ้อมหนีไฟมีวัตถุประสงค์อยู่ไม่กี่อย่างนะครับอันที่หนึ่งเลยพี่ได้เกริ่นมาแล้วว่า ทำให้เราได้รู้จักว่าสัญญาณอพยพสัญญาณเตือนภัยเนี่ยมันเป็นยังไงได้ยินเมื่อไหร่ปุ๊บเราต้องไป step ที่สองเราต้องรู้ว่าเราจะเอาตัวเราเองออกไปสู่ในพื้นที่ปลอดภัยตามเส้นทางที่ปลอดภัยของอาคารที่จัดเตรียมไว้ได้อย่างไรนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือการซ้อมบ่อยๆจะทำให้เรามีสติไม่ตื่นตระหนกตกใจเราอพยพเราย้ายตัวเราเองไปในพื้นที่ปลอดภัยอย่างมีสตินะครับในโดยการเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะครับเอาเขาออกไปพร้อมกับเราไปสู่ในพื้นที่ข้างนอกอาคารเรานะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยความเสียหายต่อทรัพย์สินและโดยเฉพาะต่อชีวิตเนี่ยก็จะมีไม่มากนะครับแล้วก็จริงๆการซ้อมหนีไฟนี่มันได้ประโยชน์มากๆนะฮะถ้าหลายคนไม่เคยซ้อมหนีไฟเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วนอกจากเราจะเดินลงจากตึกแล้วเนี่ยมันยังมีภาคทฤษฎีด้วยนะครับตึกใหญ่ๆเนี่ยก็จะทฤษฎีหนึ่งวันอพยพจริงหนึ่งวันนะครับบางตึกก็จะทฤษฎีตอนเช้าอพยพตอนเย็นตอนบ่ายอย่างนี้เป็นต้นทฤษฎีมันมีประโยชน์มากๆเป็นเพราะว่าเวลาเราเข้าไปนั่งฟังเนี่ยคนที่มาอบรมเราเนี่ยก็จะเป็นบุคลากรวิชาชีพนั้นๆเลยยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีเจ้าหน้าที่จากสถานีดับเพลิงมาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์พี่เคยไปเข้าหลายๆครั้งเนี่ยค่อนข้างจะสนุกมากเพราะว่าเขาแชร์ชีวิตจริงนะฮะ แล้วก็เราได้ฟังวิธีการปฐมพยาบาลเนาะเราได้ฟังเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นถังดับเพลิงมีกี่ประเภทแต่ละประเภท จะดับกับไฟประเภทแบบไหนที่มีเชื้อไฟประเภทแบบไหนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือสนุกมากๆคือเขาจะจุดไฟจริงและให้เราได้ไปดับนะฮะ เราไม่รู้ครับว่าในอนาคตเนี่ยชีวิตจริงเราจะเจอไอ้พวกนี้เมื่อไหร่นะฮะแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเจอเนี่ยไอ้ภาพเหล่านี้มันจะขึ้นมาในสมองเราทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปแก้สถานการณ์เบื้องต้นได้อย่างทันท่วงทีนะฮะ
จริงๆลอล่าแอบไม่ได้เข้าซ้อมหนีไฟมาหลายครั้งแล้วค่ะที่คอนโดตัวเอง แต่ว่าหลังจากฟังพี่วิรุฬห์แล้วเนี่ยเห็นความสำคัญเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นเรื่องความปลอดภัยของเราเอง ยังไงเดี๋ยวจะต้องเข้าซ้อมทุกครั้งแล้วค่ะ แล้วก็ในคำถามถัดไปนะคะพี่วิรุฬห์หลายๆครั้งเลยเนี่ยเรารู้สึกสงสัยตลอดเลยเวลาเราเข้าไปที่อาคารอื่นๆเนี่ยเราเป็น visitor เข้าไปถึงเนี่ยแอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันยุ่งยากจังเลยกว่าเราจะไปเข้าตึกได้เนี่ย เข้าไปก็เจอตั้งแต่รปภข้างหน้าและรับบัตรจอดรถมีการถ่ายรูปหน้ารถอีกพอมาถึง reception ยังจะต้องแลกบัตรอีกก่อนที่เราจะขึ้นอาคารตรงนี้ค่ะพี่วิรุฬห์มันมีความสำคัญระดับไหนยังไงอะคะ
ครับผม เอ่อการแลกบัตรเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในอาคารของเรานะครับพี่ก็มองว่ามันมีความสำคัญมากๆลำดับต้นๆเลยด้วยซ้ำไปนะครับโดยเฉพาะอาคารที่เป็นอาคารสำนักงานคอนโดหรือหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เราลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่สำนักงานเราหรือเราอยู่ที่บ้านเราหรืออยู่ในที่คอนโดเราแล้วมีคนแปลกหน้ามาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูออฟฟิศเราหรือตรงหน้าหมู่บ้านเราอย่างเงี้ยฮะเราก็คงรู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการแลกบัตรกับคนภายนอกเข้ามาเนี่ยมันเป็นการคัดกรองคนที่ไม่ได้มีธุระจริงๆกับคนในหมู่บ้านเราหรือในอาคารเราออกไปในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆประโยชน์ที่สำคัญของมันคือว่าในกรณีที่มันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราสามารถติดต่อบุคคลเหล่านั้นได้อย่างทันท่วงทีนะครับ จริงๆพี่อยากจะโยงเข้าไปหาเรื่องของกล้องวงจรปิดด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเช่นกันนะครับอาคารสำนักงานสมัยใหม่เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยภายในอาคารค่อนข้างเยอะนะครับ อาคารขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะมีกล้องวงจรปิดมากกว่า หนึ่งพัน ตัวนะครับทุกๆตารางเมตรของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจะสามารถถูกจับได้จากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงภายในลิฟต์ด้วยซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมไปว่ามันมีความสำคัญจริงๆหลายครั้งเราอยู่ในลิฟต์คนเดียวเนี่ยเรากลับกลายไปรู้สึกว่ามีกล้องมาส่องเราอยู่เราสูญเสียความเป็นส่วนตัวไหมเวลาโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในลิฟต์คนเดียวนะครับเราอาจจะทำอะไรบางอย่างที่บุคคลเราจะไม่ทำในเวลาที่มีคนอื่นอยู่ด้วยเป็นต้นนะฮะแต่จริงๆอยากจะให้เข้าใจไว้ว่าในลิฟต์เองก็ตามเนี่ยคือพื้นที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็มันมีประโยชน์การให้ความช่วยเหลือเวลาที่ลิฟต์ติดลิฟต์ค้างเนี่ยเวลาเราสื่อสารกับคนในลิฟต์เนี่ยถ้าเราไม่เห็นภาพเขาเนี่ยเราจะประเมินสถานการณ์ไม่ออกนะครับเราจะไม่สามารถประเมินวิธีการจะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงทีได้อย่างมีประสิทธิภาพฉะนั้นกล้องในลิฟต์จึงเป็นกล้องที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากนะฮะ และอีกเคสหนึ่งที่ค่อนข้างใกล้ตัวเราทุกวันนี้จริงๆ ก็คือในช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับ ทันทีที่อาคารเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีใครสักคนหนึ่งในตึกของเราเนี่ยติดโควิด สิ่งที่พนักงานอาคารเราทำคือเราจะวิ่งไปที่กล้องวงจรปิดนะครับ ไปดูไทม์ไลน์เขาว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนบ้าง เวลาไหนบ้าง และที่สำคัญเนี่ยในเฟรมนั้นๆเนี่ยมีคนอยู่กับเขาหรือเปล่านะครับ และเจ้าหน้าที่อาคารจะไปติดตามคนคนนั้นเนี่ยให้เข้าไปสู่กระบวนการในการดูแลตัวเองนะครับ เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิดนั่นเองนะครับ จะเห็นว่ากล้องวงจรปิดมันทำได้หลาย ๆ อย่างในในอาคารหนึ่งๆ
ค่ะ ได้หลายๆครั้งนะคะพี่วิรุณแล้วแล้วก็แอบทาลิปสติกบ้างใน ลิปหรือว่า <laughs> ตกแต่งเสื้อผ้าบ้างจัดผมบ้างค่ะลืมคิดไปเลยค่ะว่ามีคนแอบมองเราอยู่ทีนี้มาถึงในอีกมุมมองหนึ่งนะคะของ property management นะคะพี่วิรุณในยุคสมัยที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะตอนนี้เราเจอกับสถานการณ์โควิดอะค่ะตัว property management เองเนี่ยมีการปรับตัวหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหาร เป็นยังไงบ้างอะคะณตอนนี้
ครับผมเอ่อ property management ตอนนี้พี่มองว่ามันอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงแบบเลยนะครับตอนนี้ จากสมัยก่อนเนี่ยที่เราบริหารอาคารแบบดูแลเฉพาะกายภาพของอาคารให้ได้มาตรฐานอย่างเดียว เช่นเรื่องความสะอาด แอร์เย็นไฟสว่างเรื่องความปลอดภัย วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มองแค่ตรงนั้นนะครับ เรามองไปถึงระดับ end user ที่อยู่ในอาคารทุกคนนะครับ เราพยายามจะเข้าถึง end user ให้ได้นะครับ จากสมัยก่อนเวลาเราจะประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราใช้วิธีประกาศผ่านตัวแทนของบริษัทหนึ่งบริษัทนะครับ อย่างเช่นเราจะมีซ้อมหนีไฟอย่างเงี้ยเราก็จะส่งอีเมลไปหรือส่งประกาศไป ซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะไปถึง end user จริงๆนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า end user กลับเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราสามารถบอกเราได้ว่าเราควรจะบริหารอาคารของเราไปในทิศทางใด จากสมัยก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาคาดหวังอะไรกับอาคารเรา เขารู้สึกอะไรกับสิ่งที่เราเตรียมให้เขาในอาคารนะครับ เราไม่เคยรู้ข้อมูลเหล่านั้นเลย แต่ณมาวันนี้เนี่ยการบริหารอาคารคือการให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าหลาย ๆ อาคารมีการเปลี่ยนแปลงของการพัฒนาอาคารไปค่อนข้างเยอะ เช่น เรามีกิจกรรมมากขึ้น เราพยายามทำให้คนในอาคารมามีส่วนร่วมกับอาคารของเรามากขึ้น เรามีการเปลี่ยนแปลง Facility ต่าง ๆ หรือ Service ต่าง ๆ ให้สามารถเข้าถึงกับ End User ได้มากขึ้น Reception เราสมัยก่อนจากแค่แลกบัตรเนี่ย เราก็มาให้บริการอื่น ๆ เช่น มียืมร่ม มียืมสายชาร์จ เรามีเรียกแท็กซี่ บางที่เรามีซักแห้งให้ด้วยนะครับ เรามี Facility อย่างห้องประชุม Co-working Space หรือมีที่นั่งแบบผ่อนคลาย จากสมัยก่อนที่เราไม่เคยคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้เนี่ย ตึกหลาย ๆ ตึกก็เริ่มเอาพื้นที่ส่วนกลางตัวเองมา เปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ที่จะให้คนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะฮะ จะสังเกตว่าเราบริหารไปในทิศทางที่เราให้ความสำคัญกับ end user มากกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะครับ กลยุทธ์ของอาคารเองก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เช่นนอกจากเราจะดูเรื่องของให้ความสำคัญกับ end user แล้วเนี่ย เราเองก็เริ่มมองไปสู่รอบนอกอาคารเรา เรามองเรื่องของ community เรามองเรื่องของความรับผิดชอบของเรากับสังคมกับสิ่งแวดล้อมนะครับ พี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะแข่งขันกันที่เรื่องของการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนที่แพร่กระจายไปสู่บรรยากาศนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีนะครับที่เรานำมาใช้ในการบริหารมากขึ้นนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ของอนาคตเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ที่เราจะเราจะเห็นได้หลาย ๆ ตึกว่ามีการนำซอฟต์แวร์เข้ามาใช้บริหารอาคารค่อนข้างเยอะนะครับ ซอฟต์แวร์ที่พี่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่หลังบ้านนะครับ แต่กลายเป็นซอฟต์แวร์ที่คนในอาคาร end user ทุกคนเนี่ยจะได้เข้าไปใช้ไปมีส่วนร่วมนะครับ จริงๆ CBRE เองพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราเองขึ้นมานะครับ แล้วเราเองก็ได้พัฒนาโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาเราเรียกว่า Host นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเราใช้ในการ บริหารอาคาร ให้ end user เนี่ยเข้ามาใช้งาน Facility ของเรามากขึ้น ใช้งานอาคารเรามากขึ้น Facility ต่างๆ สมัยก่อนเนี่ยเรามีห้องประชุมมีอะไรเยอะแยะมากมาย เตรียมให้กับคนที่อยู่ในอาคาร แต่การที่คนจะมาใช้สักครั้งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าต้องโทรศัพท์หาใครก็ไม่รู้ จะจองจากใครก็ไม่รู้ หลังจากที่เรามีแอปเนี่ย เวลาเราจะจอง co-working space เราต้องการโทรศัพท์ส่วนตัวมี phone booth อย่างเงี้ยเราก็แค่จองไปในแอปนะครับ จะเสียตังค์หรือจะฟรีก็แล้วแต่นะครับ แต่ชีวิตมันง่ายมาก มันเปลี่ยนแปลงไป ข้อมูลข่าวสาร สมัยก่อนยากมากที่จะให้ end user รู้ว่าตึกเรามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มันมีข่าวสารอะไรบ้างที่กระทบกับการใช้ชีวิตของเขาที่อยู่ในตึกนี้นะครับ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องง่ายมากเลย เพราะว่าแค่เปิดแอปมาเนี่ยหน้า New Feed ก็จะเพิ่มขึ้นมา และมีการเปลี่ยนแปลงไปตามตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งจะทำให้คนรู้สึกว่า engage มากกับการที่อยู่ในตึกของเรามากกว่าสมัยก่อน แล้วก็ยุคนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงโควิดนะฮะ บริหารอาคารถือว่าเป็นทีมที่ทำงานค่อนข้างหนักในในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปในอาคารหลาย ๆ อาคารเนี่ยเทียบกับเมื่อ สาม ปี สอง ปีหรือ สาม ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะ จากสมัยก่อนเนี่ยเราจะเข้าช่องทางไหนก็ได้ของตึกนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะถูกจำกัดให้เข้าได้แค่ด้านข้างหรือด้านหน้าของตึก เข้าไปในอาคารแล้วจากสมัยก่อนก็แค่แลกบัตรแล้วขึ้นตึก ตอนนี้นอกจากจะต้องสแกนอุณหภูมิและบางตึกมีต้องกรอกประวัติด้วยว่าตัวเองไปที่ไหนมา มีความเสี่ยงหรือเปล่า กว่าจะขึ้นตึกได้นี่มีขั้นตอนอีกค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับ ลิฟต์เมื่อก่อนส่งเราไปถึงชั้นบนสุดเลย อาจจะส่งแค่แค่บางชั้น แล้วต้องไปต่ออีกบางชั้นเป็นต้น ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทำเพื่อให้ตึกมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ทำงานในอาคารเนี่ยก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าตึกของเรานี่ปลอดภัยจริงๆ จะไม่มีการแพร่เชื้อโควิดภายในอาคารของเรานะฮะพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็หวังว่าจะทำให้หลายๆท่านเห็นภาพของ property management มากขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะฝากไว้สักหน่อยนะครับว่า ความสำเร็จของการบริหารอาคารหรือ property management จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมงาน property management เท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคนทุกคนที่อยู่ในอาคารรวมถึงผู้ใช้อาคารทั้งหมดด้วยนะครับ
ลอล่าคิดว่าวันนี้หลาย ๆ ท่านคงได้รับความรู้เพิ่มเติม แล้วก็รู้จักกับ Property Management กันมากขึ้นแล้วนะคะ รวมถึงยังได้ข้อคิดดี ๆ และมุมมองใหม่ ๆ ของ Property Management จากพี่วิรุณด้วยค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผมเอ่อเนื่องจากวันนี้เราพยายามพูดแบบง่ายๆสบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าอนาคตอยากรู้แบบเจาะลึกของ property management เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่อีกครั้งนะฮะ
ลอล่าติดตามเลยค่ะพี่วิรุณ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่อยู่ฟัง Open Floor from CBRE Podcast รวมกูรูอสังหา ฟังสบายๆในสไตล์กันเองใน อี พี นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Follow ติดตาม CBRE Thailand Podcast ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast และ YouTube เพื่อฟังเรื่องราวตลาดอสังหาจากผู้เชี่ยวชาญของเราก่อนใคร หรือฟัง อี พี ย้อนหลังได้เช่นกันค่ะ มีเรื่องน่าสนใจไม่แพ้กันกับ อี พี นี้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ